พี่ยิงเพนบอลโหดมาพี่ foxz ไอสัตว์เพนบอลกูยิงไปศูนย์เพนบอลพี่ยิงไปศูนย์คนตายคนแรกสองรอบไอ้บูพี่บูแม่งยิงคอผมเว้ยเหี้ยตรงๆนะเออมัน spoil ใช่ปะไอ้วันนั้นที่ผมมีรอยที่คออ่ะผมไม่ได้โดนดูดเหี้ยพี่ Boom ยิงคอกูแล้วผมกำลังเล่นเล่นอยู่เว้ยไอ้เหี้ยไคโอเดินเข้ามาเดินมายกดัมเบลแบบว่าเชี่ยมันเดินหาเหี้ยทีมเหี้ยไคโอมาว่ะแล้วมันก็ผมหันไปมันยกแบบว่า ยกดัมเบลมาสามทีอ่ะยกแบบดับอยู่สามทีอ่ะยกเสร็จหันผมหันไปอีกทีนึงไม่ไปละไม่ดอกละไอสัตว์มึงเล่นเร็วจังวะไอ้เหี้ยคือว่าแค่นั้นละกล้ามขึ้นเลยวะ
You say something?
ไอเวทีปีนี้ได้อยู่นะเวทีปีนี้สวยเลยว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
Var mı bir şey?
อ่ะเฮโร่มาเฮโร่เม็ด
Evet hemen gel.
อ้าวต้องการอะไรจากกูไอ้สัตว์
Şerif istesene kanka bir tane de.
ฮะ
Şerif de şerif.
มันพูดเหี้ยอะไรกับกูวะมันพูดอะไรกับกูไม่รู้เนี่ยอ๋อ yeah
Hadi la.
อ๋อ yeah man
ผมบอกแล้วนีออนดีพี่ดูฝั่งนู้นก็เล่น
ไม่มันมันก็มงแบบมึงอะแล้วพี่เปิดแชทแล้วไม่เฮ้ยไม่โดน
One enemy remaining.
I got it แต่สตาร์แต่สตาร์ทเราไม่ดูเลยเหี้ย
Bangkok player.
เฮ้ย
Grenade!
โอนแม่สิบห้าบาทเต็มชิเลยก็ครับตอนนี้ผมอยู่โกอยากขึ้นแพ้ทำไงดีครับ ต้องชนะเยอะๆครับ ถ้าเราชนะเยอะเดี๋ยวยศก็ขึ้นครับถ้าถ้าชนะถ้าชนะเราเลยแรงไม่ขึ้น
One enemy remaining.
น้องแจ้งผิด
O da salmıyor kardeşim ya.
อย่าได้อีโคเยเอโคเคเลยคือผมไม่ได้บอกว่ามันมันน่ากลัวเลยผมมันก็ผมว่าคนที่นี่ friendly นะแต่แค่แบบมันก็ไม่รู้ว่ะล่าสุดไม่รู้ว่านี้มันพูดได้หรือเปล่าเขาบอกว่าโรงแรมข้างๆมีคนยิงกันสบายใจขึ้นเยอะเลย
Cevap gelmedi kanka demek çok
How, how long is it?
เขาเมาส์กันว่าโรงแรมข้างๆอะว่ามีมีมีคนมีคนยิงกันเลยไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าจะสบายใจได้หรือเปล่านะ
A clear, A clear.
เดโดนบีผมไม่รู้เหมือนกันว่ะ
One looking elbow.
เรื่องที่เขาเมาส์กันนะเองเรื่องเราเรื่องเรื่องเรื่องเมาเรื่องเมาอ้าว
Yeah, one elbow.
One enemy remaining. Flawless.
พี่บอกครับมีวิธีฝึก aim ไหมครับมีสองแบบครับแบบแรกก็ยิงเป็นแบบแล้วก็สร้างวิธีตัวเองครับแต่จะเหนื่อยหน่อยส่วนแบบที่สองง่ายๆนะครับผมโหลดแฮก
So he's running A. Uh,
ไม่เสียงเสียงมึงอะดังละเฮ้ย two three ไม่เด้อ
Ya ananı sikeyim ya. Allah deli olacağım kanka artık adam görmem lazım.
ตายไส้เฮียเฮียกลับหลังด้วยว่าแต่ ไอ้ยี่แล้วว่าไป ฟิตเนสไอ้เหี้ยยี่ที่ปั่นจริงก็ไปฟิตเนสเลยผมไปฟิตเนสของโรงแรมใช่ผมไปยกแล้วแบบผมผมเพิ่งไปครั้งแรกของผมก็เลยแบบ
Helal lan oğlum.
มันดู feel ผมยกไม่ได้อะเพราะทุกคนแบบว่าผมยกไม่ค่อยได้มันหนักอะเห็นปะ แบบว่าไอ้คนก่อนนะผมแม่งยกแบบร้อยยี่สิบโลไม่รู้กี่โลอ่ะร้อยยี่สิบ แอล บี แบบหนักเหี้ยๆผมยกไม่ขึ้นแต่ผมยกได้แป๊บเดียวแล้วปวดแขนแล้วในการจะแบบเอ้ยเดี๋ยวแข่งเสร็จค่อยเล่นดีกว่ามันปวดแขนใช่ไหมแล้วผมกำลังเล่นเล่นอยู่เว้ย ไอ้เหี้ยไคโอเดินเข้ามา เดินมายกดัมเบลแบบว่าเชี่ยมันเดินหาที่ทีมเหี้ยไคโอมาว่ะแล้วก็ผมหันไปมันยกแบบว่า ยกดัมเบลมาสามทีอ่ะยกแบบดับอยู่สามทีอ่ะยกเสร็จหันผมหันไปอีกทีนึงไม่ไปละไม่ดอกละ ไอสัตว์มึงเล่นเร็วจังวะไอ้เหี้ย คือว่าแค่นั้นกล้ามขึ้นเลยวะถ้าเล่นแค่นั้นกล้ามขึ้นกูเอาบ้างดิแม่งยกสามทีแล้วออกไปเลย
One M T double
เรายกอันเบาด้วยนะไอ้เหี้ย เอาแต่แต่ตอนเข้ามาผมกำลังยกอยู่แต่ผมเอ้ยตอนเข้ามาผมเลยแบบ
Nice.
ไอ้เหี้ยไคโอเดินเดินผ่านหน้าผมแล้วมองหน้าผมได้ทีหนึ่งแบบว่าเขินๆแล้วก็ลุกมาทีทีแบบว่าเหี้ยไคโอ แบบว่า
One enemy remaining.
มันคงมองโบมาที่นี่ยกเบาจัง ว่าอะไรเงี้ยผมยกอันแบบกากมากเลย
Spike down mid.
ไม่ยกเบากว่ากูไอสัตว์ ผมว่ามันเดินแบบเดินมองเดินผ่านหน้าผมก็มองผมผมแบบว่าเหี้ยมันถามมันมองกูโบแน่เลย
Last round in the half.
ไอ้เหี้ยนี่ยกเบาหรือไม่มันก็จำกูไม่ได้ซ้ำสองอย่างหันมาเจอแม่งยกสามทีแล้วออกไปเลยกูงงเลยสัตว์มึงก็ไปไวเกินไอ้เหี้ยกล้ามกล้ามกล้ามเนื้อยังไม่ทันไอ้นี่เลยว่ากล้ามเนื้อยังไม่รู้เลยว่ายกไปแล้ว กล้ามเนื้อยังไม่ทันเก่งเลยสัตว์
Planted.
Car behind. Chamber.
Double door. Door.
ขอขึ้นเลยดิ เกือบละ
Mid down. One H P, one H P chamber.
Close, close.
<laughs>
Last player standing.
Eh, Neo one H P. Neo one H P. You got this.
Here. Evet. Ya doksan sekiz yedi amına koyayım.
เล่น เล่นเหมือนกำลังชนะเขาอยู่เออชนะอยู่ว่ะ พี่ยิงเพนบอลโหดมากพี่ foxz ไอสัตว์เพนบอลกูยิงไปศูนย์เพนบอลพี่ยิงไปศูนย์คนตายคนแรกสองรอบเลย ไอเล่นสามรอบพี่ตายคนแรกมันสองหรือสามเลย นี่เพนบอลไม่ได้เล่นเลย
Smoke, smoke.
One enemy remaining.
ยิงกูโดนสนัดเลยวะ
Oğlum tamam.
ไอ้บูพี่บูแม่งยิงคอผมเว้ยเหี้ยตรงๆนะเออมัน spoil ใช่ปะไอ้วันนั้นที่ผมมีรอยที่คออ่ะผมไม่ได้โดนดูดเหี้ยพี่ Boom ยิงคอกู ไอ้เหี้ยพี่ Boom โคตรแม่นเลยเอาตรงๆพูดจริงพี่ Boom โคตรแม่นเอาจริงพี่ Boom คือคือผมมาอ้อมอ้อมไปตุ๋ยมันมีเหตุการณ์ผมไม่รู้เขาจับกล้องแต่ผมอ้อมไปตุ๋ยไปผมเห็นนะพี่ Boom มันกำลังยิงขวามันมันเลยผมอ้อมไปซ้าย ผมยิงก่อนเลย ยิงหลังอะพี่ Boom หลบพอดีแบบจังหวะ timing พี่ Boom แบบหลบพอดีอะแล้วพวกหันมาสวนเม็ดเดียวเลยเข้าคอ แล้วมันเหี้ยไหนวะผมจำได้วันนั้นแบบ เหี้ยขอเลยอยากเล่ามานานแล้วไอ้เรื่องนี้ไอ้เหี้ยแต่มันเล่าไม่ได้กู spoil ไอ้เหี้ยคือแบบว่า ตอนแรกใส่ชุดมันจะเขาให้ใส่ชุดดับเพลิงว่าเออกันกระสุนเพนบอลแล้วก็ใส่เกราะ คือแบบว่าใส่เกราะเสร็จแบบเกราะแบบเกราะกันกระสุนนะไม่เป็นเหล็กแบบหนักเหี้ยๆใช่ป่ะแล้วก็หน้ากาก คือทั้งตัวแบบมันมีตรงทุกอย่างเหมือนกันหมดเพราะตรงตรงกลางก็ใส่ชุดหมีมันก็กันถูกป่ะแล้วก็เป็นแบบว่า แล้วเป็นแบบ ตรงตรงหน้าอกก็เป็นชุด เกราะ
One H P Sova.
หน้าตรงหน้าก็เป็นหน้ากากเห็นว่าตรงหัวเป็นหน้ากากครอบคือ
One H P Sova.
คือมันไม่มีทางเจ็บอะเพราะว่าทั้งตัวกันหมดแล้วมันมีแค่ส่วนเดียวเว้ยที่ไม่ได้กันคือตรงคอ ผมพยายามแบบตั้งข้อปกไอ้แบบตั้งแบบปกเสื้อขึ้นมา มันก็ก็ได้ก็ได้ก็ไม่ไม่มิดมากอะเห็นปะคือทั้งร่างกายอะแม่งมีทุกอย่างคุมหมดอะมีแค่เหี้ยคอที่ไม่มีอะแต่ Boom จัดให้แจ่มๆตรงคอ กูแหละเชื่อเขาเลยว่ะเอาจริงๆนะไอ้เหี้ยอ๋ออีกตรงโอ้โหพี่ Boom แบบสองรอบแล้วไอ้รอบแรกอะเอาถุงมือเหมือนกัน ถุงมือตอนใส่อะมันจะเห็นนิ้วโผล่มาแบบมันแบบนิ้วถุงมือแบบไม่มีไม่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 หุ้มข้อนิ้วอะไอ้ไม่ไม่ไม่หุ้มข้อปลายนิ้วอะเก็ตปะพี่ Boom ยิงเข้านิ้วกูไอ้สัตว์แต่ไอ้ไอ้ที่ยิงคอผมไม่แน่ใจพี่ Boom หรือมินอูก้าแต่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 ผมจำได้พี่ Boom นะแต่มินอูก้าบอกว่าแต่แต่พี่แต่มินบอกมินเป็นคนยิงไม่แน่ใจว่าพี่ Boom หรือพี่มินผมเลยไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ได้เก่งมือไหมพี่ foxz หมายถึงหมายถึงเพนบอลหรือเอ้ยหมายถึงเพนบอลหรือ Valorant นั่นเนี่ยไอ้สัตว์เร็วเร็วไม่ไปไม่เป็นไร
Double door.
Middle middle push middle push.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Bomb buddy out. Here comes the party.
I'm waiting behind. Chamber geldi. Sayda double door'a döndü kanka.
I'm out of here. Spike carriers down.
เฮ้ย
Spike down A.
โอ้โห กูเดินตั้งนานที่นี่วิ่งแสงหลุดจะทุบฉ่ำเบอร์
Bro, what do you want from me?
Hello, how are you?
One C T.
Hey.
Smoke smoke smoke.
Smoke smoke, go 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 go.
Out of charges.
เฮ้ยลงก่อนลงก่อนเล่นหน่อยดิเล่นหน่อยดิกูเล่นหน่อยดิ
One back. Push.
Water water.
โอ้
Böyle timingde oluyor ki vallahi sikeceğim kanka kendimi sikeceğim. Kim var mı? Ana parayı.
เฮ้ย ตั้งนานไม่ปาด
Pineapple var çık kanka.
ถือเนี่ยแล้วปาดเลย เฮ้ยแล้ว Yeah แล้ว I pick the bomb for you, my friend. เฮ้ย you แล้ว fail.
One enemy remaining.
Hey hey.
Not fail, not fail.
Fail มันลงซ้าย Fail fail, you see แล้ว fail อ้าว where?
โอ้ย
โอ้โห Fail fail ไหมล่ะ
ลงไง
Yeah, man.
เอ้ย
I I just
เสียงไหวแนทเลย
I I no no I just I just told you, bro. I not blame.
Yo, bro, are you in Istanbul because of uh, V C T?
Can I get a drop?
No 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 I just tell you, bro. I not blame. I just tell you to fix that. My bad, sorry.
No, no, no. I'm asking, why are you playing in Istanbul server like?
Oh, I'm travel travel I'm travel, bro. Yeah, backpacker.
Okay, okay.
Not not V C T, not V C T. Yeah, backpack backpack. ไอสัตว์มันรู้เรามาแข่งชิบหายแล้ว
มันรู้ได้ไง
มาดูปิงอ๋อเออ travel Istanbul แบบบอลลูนบอลลูนชิบหายแล้วกูต้องพูดภาษาตุรกีแล้ว สวยแล้วไอ้เจมส์เฮ้ยพวกเราเล่นเงียบๆดีกว่าเราจะดีเดี๋ยวสวยวะไอสัตว์จะสวยละเดี๋ยวนี้สวยละแดงพูดไม่หยุด
Satchel out. Satchel out.
อ่ะทำอยู่ที่เดิม
โอ้ย back side back side one.
One enemy remaining.
Lurk, lurk, last one lurk.
Blocking sight. Here comes the party.
บอลลูนบอลลูนเที่ยวเที่ยวมาเที่ยวบอลลูนนี้ตุรกีเที่ยวบอลลูนไอสัตว์
Jump, bro.
คุณเจนนี่เจนนี่เจนนี่แซดครับผมชื่อเท่นะสามสามนะครับน้องเฟียสครับผมสามเจ็ดสองยี่สิบ